พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
สวัสดีครับ ผมชนะชัย จุนจิราพรประธานกรรมการบริหารของบริษัท Inspire IVF จำกัดมหาชน วันนี้มานำเสนอข้อมูลของบริษัทเพื่อเตรียมความพร้อมในการเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ Cash Cycle เนี่ยของเรา Gross Profit Margin เนี่ยเดิมทีเนี่ยปกติเนี่ยก่อนที่จะมีค่าใช้จ่ายที่เป็น one time เนี่ยจะอยู่ประมาณ 60-65%ถือว่าอยู่ใน rate ที่ค่อนข้างสูง เพราะว่าเราเองเนี่ยมีการ lean cost เนี่ยหลาย ๆ อย่าง อย่างเช่นสถานการณ์โควิดมาเนี่ยก็สอนอะไรเราหลาย ๆ อย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเป็นคนเข้ามาดูเรื่องการเงิน แล้วก็ช่วยจัดการเรื่องของ cost ต่างๆ เราแข่งกับตัวเองมากกว่านะ เพราะว่าทุกที่ก็จะบอกว่าแต่ละที่เนี่ยมีหมอมีประสบการณ์สูง นักวิทยาศาสตร์มีประสบการณ์สูง ห้องปฏิบัติการแลบที่ทันสมัย มีเทคโนโลยีอาจจะแตกต่างกันบ้างแต่เราเนี่ยเน้นในเรื่องของ success rate ทำไมเราถึงเน้นของ Certify ที่มาจากต่างประเทศ เพราะเป็น Certify ที่ระดับโลกที่ทั่วโลกเนี่ยให้การยอมรับมีมาตรฐานที่สูง เราถึงทำมาตรฐานของ ASAI ISO ของอเมริกา เราก็ได้เป็นรายแรกในเอเชียแปซิฟิกแล้วเราเองก็ยังได้มาตรฐานของ CHMOS ของเยอรมันที่ชาวยุโรปเนี่ยค่อนข้างให้ความนิยม แล้วก็เป็นมาตรฐานที่สูงเช่นกัน แผนการใช้เงินของเรามี 3 ส่วน ส่วนที่ 1 ก็จะเป็นการขยายสาขา จะเป็นการขยายสาขาทั้งในและต่างประเทศ แต่เราจะเลือก priority ในการทำก่อนหลัง อันนี้ก็ประมาณ 50%ของเงินที่เราระดมทุน อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการที่เราจะขยายรายธุรกิจที่เกี่ยวข้อง เช่น wellness มองว่าอันนี้ก็จะเราจะกันเงินไว้ประมาณ 30%อีก 20%ก็จะเป็นเงินทุนหมุนเวียน โมเดลของเราเนี่ยค่อนข้างมีความ flexible ในเรื่องของ JV สัดส่วนการถือหุ้นเนี่ยกันระหว่าง local partner เท่าไหร่ก็อยู่ที่การเจรจากัน อีกส่วนหนึ่งก็คือการที่เราจะไปลงทุน Greenfield เอง 100%เราคงจะไม่ได้ทำเพราะว่าเรามองเรื่องของความเสี่ยง เพราะฉะนั้นเราต้องการที่มี partner ที่แข็งแรงที่จะช่วยเสริมในธุรกิจ หรืออีกส่วนหนึ่งก็คือเราเป็นลักษณะในบางโรงพยาบาลที่เขาไม่มีศูนย์ IVF เราก็สามารถ turnkey รับจ้างบริหารหรือ set up ตรงนี้ขึ้นมาได้ เราไม่ได้มีภาระผมระดมทุนเข้ามาเนี่ยผมไม่ต้องการที่จะต้องไปซื้อ fixed asset ไม่ว่าจะเป็นตึกไม่ว่าจะเป็นที่ดิน หรือแม้แต่เทคโนโลยีเครื่องมือทางการแพทย์แพงๆเนี่ยผมไม่ต้องซื้อผมมีหมดแล้วฉะนั้นผมได้เงินมาเนี่ยคือบริษัทเรามีfree cash flow ค่อนข้างสูง เราก็เอาไปลงทุนแล้วเพื่อให้เกิดผลประโยชน์กำไรแล้วมันก็จะสะท้อนไปถึงในเรื่องของ dividend ต่อไปในอนาคตของผู้ถือหุ้นนี่ก็เป็นความตั้งใจของผมนะครับว่าจะทำให้บริษัท IVF จะเป็นบริษัทที่ดีๆ ของคนไทยในเวทีโลก แล้วเราก็คิดว่าเราจะเติบโตไปอย่างยั่งยืนทั้งในปัจจุบันและอนาคตยังมี policy ในเรื่องของการจ่าย dividend เราให้ผลตอบแทนในเรื่องของ dividend ใน policy เนี่ยไม่ต่ำกว่า 50%ของกำไรสุทธิอยากจะฝากไว้ว่าเป็นบริษัทของคนไทย ที่เราจะเติบโตในเวทีโลกมั่นคง IVF เนี่ยเป็นหุ้นที่มีการปรับตัวค่อนข้างสูง เพราะว่าจริงๆเนี่ยเราไม่ได้มีภาระฝากหุ้น Inspire IVF ด้วยเป็นบริษัทเล็ก ๆ ที่เรากำลังจะเติบโตไปในเวทีโลกด้วยมาตรฐานระดับสากล ซึ่งพร้อมที่จะเติบโตต่อไปในอนาคตขอเชิญนักลงทุนมาร่วมลงทุนบริษัท Inspire IVF มีจุดเด่นหลายอย่างคิดว่าจะเป็นบริษัทที่เติบโตอย่างยั่งยืนในอนาคตต่อไปนะ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ เกษณี กุณิลก ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Inspire IVF จำกัดมหาชนหรือชื่อหุ้นเรียกว่า IVF เราเป็นธุรกิจรักษาผู้มีบุตรยากครบวงจรที่มีมาตรฐานสากล เราใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยเพิ่มอัตราความสำเร็จทำให้ความฝันในการได้ลูกเป็นเรื่องง่ายและเป็นได้จริง ตามคอนเซ็ปต์ของเราก็คือ Simplicity in every step วันนี้ก็ขอมาอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับการลงทุนกับนักลงทุนทุกท่าน เราเป็นศูนย์รักษาผู้มีบุตรยากครบวงจร เรานำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาเพิ่มอัตราความสำเร็จ โดยเรามีห้องปฏิบัติการเพาะเลี้ยงตัวอ่อนและห้องปฏิบัติการทางทัศน์ในการตรวจโครโมโซมของเราภายใน อัตราความสำเร็จของเราเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 76%ซึ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมที่อยู่ที่ประมาณ 48%ซึ่งถือว่าเป็นอัตราที่สูงกว่าค่อนข้างมาก โดยการบริการของเราจะแบ่งเป็นการ ICSI ซึ่งเป็นบริการที่ถือว่าเป็นบริการที่นิยมมากที่สุด โดยมีอัตราความสำเร็จมากกว่าบริการอื่นๆ การ ICSI เนี่ยก็คือการที่นักวิทยาศาสตร์เลือกสเปิร์มหนึ่งตัวฉีดเข้าไปในเซลล์ไข่หนึ่งใบ แล้วปฏิสนธิเป็นตัวอ่อนแล้วก็มีการตรวจโครโมโซม มีการให้คำปรึกษา การทำ IUI หรือการฉีดน้ำเชื้อเข้าสู่โพรงมดลูก แล้วการฝากไข่ ฝากสเปิร์ม แล้วก็ฝากตัวอ่อน เมื่อปีที่ผ่านมามีการให้บริการทางด้าน wellness เพิ่มเติม เป็นการให้บริการการกรองพลาสมา เป็นการกรองเลือดทำให้เลือดสะอาดบริสุทธิ์เพิ่มขึ้น และการให้วิตามินเพื่อบำรุงร่างกาย ในส่วนของฐานลูกค้าเรารายได้ของเราเนี่ยมากกว่า 80%มาจากต่างชาติ อินเดีย จีน เวียดนาม ประเทศทางตะวันออกกลาง เป็นกลุ่มที่ถือว่าเป็นต่างชาติแบบพรีเมียมที่สนใจในคุณภาพก็ผลลัพธ์ในการบริการมากกว่าราคาค่าบริการ ส่วนรายได้เราก็จะมีรับรู้แบบทั้งเป็น point เป็น over time รูปแบบการขายของเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแพ็กเกจตั้งแต่การกระตุ้นไข่แล้วก็เป็นช่วงของการเก็บไข่เป็นช่วงของการแช่แข็งตัวอ่อน แล้วก็ย้ายตัวอ่อนเข้าสู่โพรงมดลูก โดยเราจะมีบริการเสริมที่ให้ลูกค้าเลือกรับบริการโดยที่คุณหมอเนี่ยก็จะแนะนำอย่างเช่นการตรวจโครโมโซมของตัวอ่อน เป็นการที่ทำให้รู้ว่าตัวอ่อนตัวนั้นสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์ยังไง เพื่อป้องกันในการเกิดการแท้งแล้วก็การได้ลูกที่ไม่สมบูรณ์ มีการคาดการณ์ของ Market Research ที่มีการคาดการณ์ว่าสำหรับในตลาดโลกเนี่ยมูลค่าการท่องเที่ยวสำหรับผู้มีบุตรยากก็จะเติบโตขึ้นอีกเยอะ มูลค่าในปี 70 เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 33,000 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 1 ล้านล้านบาท โดยที่ประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็นจุดหมายปลายทางที่สำคัญสำหรับ Fertility Tourism เพราะเรามีค่าบริการที่ถูกกว่าประเทศอื่นๆ เรามีคุณภาพในการรักษาที่ดี แล้วก็เรามีบริการที่ดี เราก็เลยเป็นจุดหมายปลายทางที่สำคัญที่ต่างชาติจะนิยมมาทั้งท่องเที่ยวและทำลูกในเมืองไทยค่ะสวัสดีค่ะ